สวัสดีค่ะ คิดว่าหนูไลฟ์เพราะทำไมคะ <laughs> ปวดเมคอัพ <laughs> แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เนื่องจากรู้สึกภูมิใจกับการแต่งหน้าวันนี้ตัวเองอีกแล้วนะคะ ถึงแม้สภาพผมมันจะยุ่งเหยิงไปแล้วก็ตาม แต่ว่า ก็เลยมาไลฟ์ แคปแคปแคป เพราะแสงสวยด้วยตอนนี้นะคะ เวลานี้ก็คือแสงนัวมากนะคะ เสร็จงานแล้วใช่ค่ะ วันนี้ใส่คอนแทคสีฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็จะแบบ อันนี้ก็คือบังแดดมีแสงสวยอยู่นะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ แสงดีมากนะคะ เรามาถ่าย photo set กันนะคะ ตอนนี้ เอาเจอเคยแคปแคปนะ <laughs> ใช่ สวยแล้วเราก็ต้องไลฟ์สักนิดนึง ถึงแม้ผมเราจะยุ่งเหยิงไปหมดแล้วก็ตามนะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ใช่ เสร็จงานแล้วค่ะ ใครอยากแคป หัวยุ่งใช่ หัวยุ่งมาก วันนี้เป็นสไตล์โซๆค่ะ แต่งหน้าเอง ภูมิใจ แค่นั้นแหละ <laughs> รบเด่นนะ นะฮะ นั่นโนมากวันนี้ มีแสงนะคะ นี่ปิดฟิลเตอร์ นี่ปิดฟิลเตอร์แล้วนะ <laughs> ให้ทุกคนแคปรูปค่ะ เพราะว่ารู้สึกแต่งหน้าสวย แล้วก็แดดกำลังดีก็เลย มาถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง มาเยี่ยมน้องๆด้วย น้องๆอยู่ตรงนี้ ให้หยอ ชื่อมาใหม่นะทุกคน ต้นเดิม ต้นงอกเพิ่ม อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยมีแมวนินจาด้วย มีต้นงอกเพิ่ม มีต้นตรงนู้นต้นสนมาใหม่ ต้นสีแดง อันนี้ต้นเดิม ต้นนั้นต้นเดิม แล้วก็ ต้นโพ ต้นใหม่ แล้วก็เดี๋ยวซื้อที่วางมาเพิ่มค่ะ เฮ้ยเจอ ไม่เห็น <laughs> ไอ้ ถ่ายรูปแคปรูปแคปรูป โอ้สวยสวยสวย ไอ้ยะ แต่แสงสวยมากนะตอนนี้จริงๆค่ะ แล้วมันก็เหมาะกับการถ่ายรูปแล้ว วี ยัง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  ดูดีไหมดูดีไหม เก่งไหมคะ อะไรนะมีป้ายต่อแถวไหมเหรอคะ ไม่ได้คิดไว้ แต่คิดว่าไม่น่าต้องมีนะ ค่อยๆเดินทยอยทยอยกันมาได้ ใช่น้ำต้นไม้ไม่เหงาแล้ว ใช่ไหมวันนี้ หนูทำให้ขนตาตัวเองงอนได้นะนี่หนูไม่ติดขนตานะวันนี้ ภูมิใจเพราะเลี้ยงผมขนตามาได้ขนาดนี้ภูมิใจ หวีผมหน่อยนะขี้เกียจแล้วค่ะเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วค่ะ เยอะ เยอะ ไปแคปไม่ทัน แคปไม่ทันได้ไง ลูกสาวจีนเหรอจริงเหรอ อันนี้รู้สึกหน้าดีหน้าเนียนมากค่ะชอบมาก ดูสิ <sighs> เก็บไว้แล้ว ขอบคุณนะฮะนั่นแหละค่ะไม่มีอะไรมากหนูแค่รู้สึก ไหนๆก็แต่งหน้าแล้วก็เลยมาอวดเมคอัพ แต่วันนี้เป็นโทนน้ำตาลไม่ได้โทนฟุ้งฟิ้ง แล้วก็ปากแดง จะบอกไหมว่าชาเหลือกี่คิวเหรอคะไม่บอกค่ะต้องเดินมาซื้อตรงนั้นน่าจะรู้ตอนนั้นแหละเพราะว่าพวกหนูจะนั่งนับกันอยู่ตรงนั้นนะคะ ใช่ฮะแสงดีมาก มีคิ้ว1เม็ด แล้วข้างไม่มีสิวไว้ ใส่ฟออยู่ไหมคะ เฮ้ยเย็นนี้เหรอคะหนูกิน หมี่เกษียณสมุทรค่ะ ไม่รู้ว่ามันชื่อเมนูว่าหมี่เกษียณสมุทร มีคิ้วตรงนี้เธอโอ้โหน้องโผล่มาแล้ว น้องหายไปแล้ว ตามนั้นนะคะไม่มีอะไรมาก คนเดียวกับเมื่อวานค่ะแค่วันนี้แต่งหน้า <laughs> เนี่ยผมซื่อๆไม่ได้เก็บผมนะคะ อุ้ยแสงมันสวยจริงนะวันเนี้ยมันแบบ เฟดฟิลเตอร์แล้วก็หน้านวลเนียนเชียว แต่หนูก็ไม่แต่งแบบนี้ทุกวันนะขี้เกียจค่ะ สปอยงานได้ไหมเหรอ ทุกคนมีได้เก็บแน่ๆนะว่า และทุกคนน่าจะชอบ มีกระเสียน มีเกษียณสมุทรอะไรไม่รู้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องหนูสั่งมา7ต้นแต่พี่เขาแถมมาให้อีก2เพราะฉะนั้นที่ได้มารอบนี้เป็น9ต้นค่ะทุกคน มีต้นสนมีต้นโพ มีต้นหลินจานใบเล็กมาอีก อันนี้หนูก็เอาน้องมาตั้งข้างนอกเพราะว่าข้างในเต็ม <laughs> หน้าฉ่ำว้าวใช่ photo set ไม่รู้เซตไหนเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่ในใกล้ๆนี้แน่ๆคิดว่านะ หนูคิดว่าเฉยๆนะ I don't know วนมาแค่ เหรอ งานภายในนี่แหละค่ะ เพราะว่าหนูแต่งหน้าบนห้องแล้วหนูก็อยู่แถวนี้ไม่ต้องไปไหน สบาย <laughs> เสยขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บ เอาแบบเสยๆแบบ <sighs> จะปล่อยชุดน้องไม่มีชื่อ ขี้เกียจจำอ่ะ แต่ชอบมากเลยน้องน่ารักมากเลยแล้วมีน้องกล้วยไม้มาสองต้นที่มัน น่ารัก ไปพาไปดูน้องกล้วยไม้เอ้ย เอ้ย แต่ว่าหนูปิดไฟอยู่ เดี๋ยวเปิดแล้วก็ได้ ให้จะ skill แต่งหน้า <laughs> นั่นสิคะหนูว่าหนูโปรเรื่อยๆดูดิ เนียนกริบ ใช่ไหมล่ะ ชื่อเบอร์1เบอร์2เบอร์3ใช่ <laughs> ชอบความเพ้อตอนแอคท่า มี1 2 3ตาดา มีน้องต้นเล็กมา มีน้องกล้วยไม้ต้นเล็ก อันนั้นต้นเดิมอันนี้ต้นใหม่อันนี้ต้นใหม่อันนี้ต้นใหม่ สวยมากเลย หนูจะพยายามเลี้ยงให้น้องออกดอกในรอบต่อไปนะ ใช่ไหม นะคะมันก็เลยเต็มแล้วค่ะที่เต็มนะคะ <laughs> อันตรธานไปข้างนอกนะคะ แต่งหน้ามืออาชีพเลย แต่มีน้องมอจิ๋วมาเพิ่มช่องเม็ดเลยโชว์ ฮิฮิฮิ สีตาเป็นสีน้ำตาลวันนี้ แล้วคอนแทคสี ฟ้า ชื่อต้นอะไรเหรอคะ ไม่มีชื่อค่ะ เพิ่งได้มาวันนี้เลยค่ะ ทำไมน่ารักจังคะนั่นเหรอ กล้วยไม้เลี้ยงยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ขาย ไม่ขาย น้องงอกเพิ่มเรื่อยๆ ใช่ค่ะ โอ้โอ้ นี่แสงมานะคะ ไม่เอาน้ำตกทุกคนมีคนส่งมาแล้ว ทุกคนคะ หนูหาที่วางไม่ได้จริงๆ หนูก็เลยส่งต่อไป ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว แสงเข้า โอ้โห ชอบแสงนะเวลานี้จริงๆเลยในห้องนี้ ครูกบไม่มีลุคนี้ค่ะครูกบไม่แต่งหน้าเสียบขนาดนี้นะ หรือรอดี เสียบหรือรอ เย้ ขอบคุณค่ะ มีคนส่งมาแล้วค่ะ ออร่ามาก ใช่นั่นสิคะ แสงแบบ ดูไฮไลท์หนู ดูไฮไลท์ ดูไฮไลท์ <laughs> ไม่มีอะไรมา น้ำตกอันเล็กๆอะที่ต้องเสียบปลั๊กอะแต่มันไม่มีที่วางจริงทุกคน หนูก็ต้องห้ามตัวเองไม่ให้ซื้อต้นไม้เพิ่มแล้วเนี่ย แต่สรุปก็ตายเป็นต้นหนึ่งจริงๆหน่อย ตาสีฟ้าค่ะอันนี้แต่มันสีเทาเหรอ อันนี้สีฟ้านะ เห็นสิวไหม ดูสิวตรงนั้นสิ แล้วก็ที่หน้าผาก วิ่ง มันก็จะมีผดๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะทุกคนจริงๆแล้ว น่าเชื่อ มันก็จะมีแบบนี้ผมอะ แบบนี้ผมอะ วันนี้ดีจังเหรอ มาสดิขอแบบนี้ หนูจะมีเวลาแต่งขนาดนี้ไหมนะ นี่ก็แต่งชั่วโมงครึ่งได้อยู่นะ มัสดิอาจจะ เบาหน่อย เพราะกลัวหน้าเยิ้ม แต่อยู่เนี่ยหมออากาศเย็นน่าจะเยิ้ม แต่หนูต้องตื่นมาแต่งเช้ามากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย <laughs> ก็ไม่เช้าขนาดนั้น ทำผมอีก แต่ทำผมง่ายๆนะ ไม่มีคนทำให้ ทำเอง ใช่ วันนี้น่าจะ ได้ของใหม่มา ทำงานเสร็จแล้ว ได้กินของอร่อย แต่งหน้าสวย เลยดีค่ะ แค่นั้นแหละ แต่นี่ไม่ได้ซับหน้าเลยนะ ก็ถือว่าตั้งแต่ประมาณ บ่ายสองที่หนูเริ่มแต่งหน้าบ่ายสองบ่ายสองครึ่งอะไร มีชุดทีมค่ะ ไม่มี dress code ให้ค่ะ ใช่ จะแต่งสไตล์ญี่ปุ่นหวังๆนะคะ ให้เข้ากับเทศกาลมัตสึริ นี่คือไม่ได้เปิดไฟในห้องนะ นี่คือแดด ณ เวลานี้ สวยงามมากจริงๆ นัวมาก รู้สึกว่าหน้าตัวเองนัวมากตอนนี้ <laughs> หน้าเรียวมากแล้วค่ะ ก็ไม่นะ มีแก้มอยู่เห็นไหม อาจจะมุมกล้องก็ได้นะคะ แต่ถ้ายิ้มมันก็จะดูเรียวหน่อย ใช่ จริงๆ6 โมงแล้วไม่นะ หนูต้องไปกินข้าวเย็นแล้ว หนูจะพยายามกินก่อน6 โมงและหลังเที่ยง ไปต่อไป ขอบคุณนะคะ ของขวัญเต็มเลย ถ่ายรูปไว้แล้ว กดบัตรกีฬาสี สู้ชีวิตมากหรอ เก่งมาก ขอบคุณนะคะ ที่จะมาเจอกัน มาร่วมสนุกดูความเฮฮา มา กีฬาสีโรงเรียน <laughs> เด็กๆ แดดร้ายแรงเหรอ โอ้แต่ผิววันนี้แบบ ทุกคนต้องรอดูรูปหนูถ่ายไปแล้วแหละ โอเคชาไฟมาอะไร จริงๆปกติ อ๋อ หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เวลานี้แหละ แดดไม่แรงนะทุกคน มันจะเป็นแสงเย็นเฉยๆ เดินทางกลับกันปลอดภัยนะคะ เวลานี้น่าจะ เดินทางกันอยู่ เล่นเกมเหรอคะพรุ่งนี้ อยากเล่น The Sims ขอเล่น The Sims ต่อได้ไหม ถ้าไม่งั้นก็โปเกมอน เล่น The Sims ขอเล่น The Sims วันเนี้ยตอนแรกกะว่าจะลงไปเล่นในช่วงวันสองวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าไหนๆก็ได้ยกกองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ลูกก็ไม่ได้ลงไปเล่นเลยนะคะ ตอนนี้ห้องแคสเกมก็เป็นห้องที่เขาใช้ทำงานใช้ ใส่ของอยู่นะคะ ค่ะค่ะ สู้ๆนะคะ ใครไม่สบายอยู่หายไวๆนะคะ ตอนนี้ห้องเต็มเล่นอะไรค่ะ เดี๋ยวกินข้าวล้างหน้าสระผมหมักผมดีกว่า พรุ่งนี้ไปเล่นพิลาทิส แล้วก็เจอกันแคสเกมค่ะ แค่นั้นแหละ ใช่โปเกมอนมีตัวใหม่จริงๆหนูก็เข้ามาเล่นโปเกมอนอยู่แหละ <laughs> ขอบคุณค่ะแฟนมาอยู่เป็นเพื่อนขอบคุณนะคะ เดินทางกลับปลอดภัยนะคะ Take care บ๊ายบาย ถ้าว่าเปิดร้านคาเฟ่เหรอยากค่ะ ช่วงนี้น้องๆยุ่งมากค่ะ ไม่น่าจะเล่นรวมกันได้นะคะ เตรียมงานมัตสึริกันอย่างเข้มข้นหนักหน่วงมากนะคะ ของหนูก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอขนนะพี่พัดได้ขนแล้วนะคะ เจอกันค่ะ พรุ่งนี้แต่งหน้าแคสเกมอาจจะแต่งไม่เต็มขนาดนี้เพราะว่า อ๋อใช่ ทุกคนนะคะ หนูต้องรีบนอนอีกแล้วสำหรับพรุ่งนี้วันพฤหัสออกกอง เจ้า เหมือนเดิม ก็อาจจะแต่งหน้าไม่เต็มขนาดนี้นะคะ น่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็แบบแต่งนิดหน่อยแล้วก็ลงมาไป ขึ้นมาก็คือล้างหน้านอนเลยนะ เจอกันค่ะ พรุ่งนี้แคสเกมวันนี้ มาอวดโฉมเฉยๆ ไปละ บ๊ายบาย พักผ่อนค่ะ Take care เดินทางกลับปลอดภัย กอดกอดเช่นกันค่ะบ๊ายบาย